สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว Traveler's Notebook ค่ะ ซึ่งเรามีทั้งหมด 2 เล่มด้วยกันนะคะ เราจะมาดูว่าแต่ละเล่มเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็ข้อเปรียบเทียบเป็นยังไงบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะ มาเริ่มกันเลยนะคะที่เล่มนี้เลย Moterm นะคะ ซึ่งเราซื้อมาจาก AliExpress ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อม pen loop แบบนี้เลย ซึ่งเป็นหนังแบบชนิดเดียวกันเลยนะคะ ตอนที่เราเห็นในแอปเนี่ยคือมันสวยมาก ทำให้เราตัดสินใจซื้อน้องมาเลยนะคะ ในระหว่างที่เรากำลังตัดสินใจเลือกว่าเราจะซื้อเป็น Travelers Company เลย หรือว่าตัวที่มันถูกลงมานะคะ แต่ว่าพอเราเห็นเจ้าตัว Moterm ตัวนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันครบที่เราต้องการเลย ก็เลยแบบเลือกตัวนี้มาค่ะ มาดูด้านในกันบ้างนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าครบจริงๆ เพราะว่ามันมีช่องให้เราเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ช่องใส่บัตรเอ่ย เสียบนู่นเสียบนี่เนาะ ในแพ็กเกจที่เราซื้อมานะคะ มันมาพร้อมสมุด 3 เล่มเลยนะคะ แล้วก็สอดสมุดได้มากสุดนะคะ 4 เล่มด้วยกันค่ะ ตัวนี้นะคะในแอปเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเป็น imperfect planner นะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่เห็นเลยนะว่าตรงไหนที่มันเป็นแบบตำหนิของน้องนะคะ หนังเขาก็จะนุ่มนิ่มอย่างนี้เลย เป็นเหมือนแบบกระเป๋าตังค์อะซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้คือแบบมันก็ perfect แล้วนะ ตอนนี้ไม่แน่ใจนะคะว่ายังจะมีรุ่นนี้ขายไหม เพราะว่าเราไม่เห็นสีดำอยู่ในแอปแล้วนะ มาต่อกันที่ Traveler's Notebook ของ Travelers Company ค่ะ ซึ่งเราแบบฝันถึงแบรนด์นี้มาเป็นปีแล้วเชื่อไหม คือเรารู้สึกว่าเราต้องได้มันมาครอบครองเป็นเหมือนของขวัญให้กับตัวเองอะค่ะ ดูสิคะว่าแบบหนังเขาเรียบลื่น แล้วก็นี่ข้างหลังเขาก็จะมีปั๊มโลโก้ด้วย Made in Thailand อะไรอย่างนี้นะ เราว่ามันเหมือนเป็นการซื้อแบรนด์นะคะทุกคน ตัวนี้นะคะเราได้ modify ให้น้องเขาสามารถใส่สมุดได้ 4 เล่มแล้วนะคะ ไปซื้อยางรัดที่ยาวขึ้นแล้วก็ร้อยประมาณ 3-4 ทบนะ ให้น้องแบบใส่ได้ 4 เล่ม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความหนาของสายยางนะคะ ทั้ง 2 เล่มเนี่ย คือ Moterm เนี่ยเขาจะหนากว่าหน่อยนะ แล้วก็ Traveler's Notebook เขาจะบางกว่าแบบนี้ค่ะ คือด้วยความที่เรานั่งคิดนอนคิดมานานมากเลยว่าเราจะเลือกแบบสมุดที่เป็น Traveler's Notebook แบบไหนดี เราก็เลยตัดใจซื้อแบบ Original มาเลยนะ แล้วก็เอามาใช้เลยหลังจากที่ใช้ Moterm ได้แค่เดือนเดียวค่ะ เพราะว่ามันเหมือนพอเราได้แบบ modify ได้ custom อะไรบางอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยสมุดเล่มนี้เราได้แบบลงมือทำอะไรกับมัน ดังนั้นน้องก็จะเป็นสมุดที่เราพกออกไปทุกวันเลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่า 2 ตัวนี้นะคะ จะรองรับการใช้งานที่ต่างกันนะคะ อย่าง Moterm เนี่ยเขาก็จะทำตัวเหมือนเป็น planner เลย ก็คือใส่สมุดได้หลายเล่ม แล้วก็มีที่สอดบัตรอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าอย่าง Traveler's Notebook เนี่ยเขาก็จะ simple เหมาะสำหรับการเดินทางใดๆนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเรากำลังใช้ insert แบบหนาเนาะ แล้วก็เน้นจดอย่างเดียว ดังนั้นเราก็เลยแบบทำให้เล่มมันบางที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ก็จะมีซองพลาสติก แล้วก็ monthly log แล้วก็ตัว daily log แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ปกติแล้วนะคะ เจ้าซองตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ใน insert ของเล่มนี้ด้วยนะ แต่ว่าทีนี้พอเราใส่เข้าไปแล้ว เราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เพราะว่าเราเน้นเขียนอย่างเดียว เดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่าง เนี่ยค่ะ คือเราไม่ค่อยได้ตัดแปะอะไรเท่าไหร่เนาะ ก็เลยรู้สึกว่าไอ้พวกสติกเกอร์ วาชิเทปอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็เลยลองลดจำนวนของ insert ลงเพื่อที่จะให้ได้แบบเขียนได้ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้ช่วงนี้นะคะ เราก็จะย้าย paper folder ตัวนี้ค่ะมาใส่ใน Moterm แล้วเราก็มี plan ว่าเราอ่ะจะใช้ Moterm ตัวนี้ค่ะ เป็นกระเป๋าตังค์ไปเลย และนี่ก็คือ insert ที่เราจะเอามาใส่ในตัว Moterm นะคะ ก็มี paper folder ตัวนี้ ก็จะมี washi tape แล้วก็สติกเกอร์ที่เอาไว้ตกแต่ง planner นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ใช้เนาะ แล้วก็เป็น weekly log ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ถ้าเราจะ plan รายสัปดาห์เราค่อยเอามาใช้ ส่วนตัวนี้นะคะ ปกติแล้วเราจะใช้เป็นกระเป๋าตังค์เวลาออกข้างนอกก็คือ มันมีซิปเอาไว้ใส่เศษเงินได้ด้วยนะ เราก็จะใส่ยาง spare นะคะ แล้วก็หลอดหมึกของคาเวโก้เผื่อแบบฉุกเฉินตอนน้องหมึกหมดนะ ช่วงนี้นะคะเราจะใช้จินเห่าตัวนี้นะคะ เขียนบันทึกบ้าง ก็เลยว่าจะสอดเข้าไปด้วยในตัว Moterm ตัวนี้ ส่วนอันนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอมากมันคือสีไม้จิ๋วอะทุกคน นี่อย่างนี้เลยน่ารักมาก <laughs> เราก็จะสอดเข้าไปใน Moterm ได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นเหมือนขนาดเท่าบัตรเลยอะน่ารักน่ารักอย่างนี้เลย แต่มันใช้ได้จริงนะ โอเค ต่อไปเราจะมา set up กันเลยนะคะ เริ่มจากตัว Moterm ก่อนเลย เราจะบอกความลับให้ฟังค่ะว่าที่เราเลือก Traveler's Notebook เป็นแบบ System ในการทำ Planner แล้วก็เป็นสมุดที่เราพกทุกวันเนี่ย เพราะว่าเราเห็นคลิปของแบบชาวต่างชาติเขาทำแล้วก็มันแบบสอดเข้าสอดออกอะไรเงี้ยน่ารักมากเลย โอเคค่ะ และนี่ก็คือ Moterm ที่เรา setup เสร็จเรียบร้อยนะคะ หนากำลังดีเลย แล้วก็มีทุกอย่างที่ต้องการสำหรับเครื่องเขียน ต่อไปก็จะเป็น Travelers Company นะคะ ซึ่งเราก็จะใส่บัตรที่สำคัญสำคัญไว้ค่ะ แล้วก็จะเป็น monthly log นะคะ ตัวนี้เรามีพวก password ของ account ต่างๆ ไว้ด้วย คือมันจะมีหน้าว่างๆอะค่ะ เราก็เลยจด password เอาไว้เพื่อที่จะแบบว่าพอไปอยู่ข้างนอกแล้วเราจะได้ไม่ลืม ต่อไปจะพูดถึง Daily Insert นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราขอพูดถึงไอตัวนี้นิดนึง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำขึ้นมาเอง ด้วยความที่ Sequence นะคะ น้องเขาจะยาวกว่าตัว Traveler's Notebook เนี่ย เราก็เลยทำ Insert ตัวนี้ขึ้นมาเป็นเหมือนปกสมุด ก็คือสอดปกท้ายนะคะ เข้าไปเพื่อที่จะได้ไม่ต้องกางสมุด แล้วก็ใช้ยางรัดในตัวสมุด วิธีนี้ก็คือจะทำให้เราได้ถนอมสมุดไปในตัวด้วยนะคะ เราก็จะใส่ไปพร้อมๆกับ Pencil Board อย่างนี้เลย เหมือนมีสล็อตใส่อะไรบางอย่างเพิ่มอยู่ข้างหลังเหมือนกันนะ เสร็จแล้วเราก็เอาตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปในสมุด ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการ setup ทีนี้เราจะทำเปรียบเทียบให้ดูกันค่ะว่าในความเห็นของเราเนี่ยสองเล่มนี้ต่างกันยังไง ค่ะหวังว่านี่จะเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเล็งไว้นะคะ ว่าจะใช้ Traveler's Notebook แบบไหนยังไงนะคะสำหรับเราเนี่ยจะใช้งานค่อนข้างหลากหลาย คืออย่างช่วงนี้เนี่ยเราใช้สมุด Sequence ที่เล่มหนาหน่อยก็เลยต้องแบ่งเบาออกไปบ้างนะคะ ให้เขียนสะดวกขึ้น ปกติแล้วเนี่ยเราใช้ทั้งเป็นแบบ planner แล้วก็ pocket notebook แล้วก็กระเป๋าตังค์นะคะ ตอนนี้ก็แค่ 3 เดือนเองอาจจะลองปรับวิธีการใช้ไปเรื่อยๆอีกค่ะ ไว้มาคุยกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากแชร์หรือว่าอยากให้เรารีวิวตัวไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย